รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ น้ำปลาร้านัวสี่ภาค คู่ขวัญคู่ครัวแซ่บนัวทั่วไทย แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีภูมิใจเสนอ บิน กิน เฮ
สวัสดีค่ะ หญิงรังสิการโรจน์ชีวินนะคะ วันนี้ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ รายการบินกินเฮค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะคะ วันนี้หญิงจะพาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวไปกินที่ไหน ไปเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี
สวัสดีค่ะพี่น้อย วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับครับผมอ่า
<laughs> วันนี้พี่น้อยเนี่ยจะพาพวกเราไปเที่ยวไหนอีกคะ
อยากให้เห็นดูวิธีการการเคี่ยวตาลแบบโบราณว่าก็ทำกันยังไง
อ๋อก็คือเริ่มตั้งแต่ต้นเลยว่าทำยังไง
อ่าการเคี่ยวตาลอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาขนมเอาน้ำตาลที่ได้จากการเคี่ยวตาลไปทำขนมตาลกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
อ่า ครับผมโอเคเชิญครับครับนี่ครับพี่น้อยครับผมอ่านี่น้องอิงมาถ่ายรายการวันนี้จะพาพาน้องเขามาดูวิธีการเคี่ยวตาลแบบโบราณว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลโตนดเนี่ยครับไปทำขนมตาลด้วยว่าการเคี่ยวตาลกระบวนการเป็นยังไงนี่เกือบแล้วเดี๋ยวมีตังเมด้วยนะมีตังเมด้วย
สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่ะ อือหือ โอ๊ย แล้วมันมันแตกต่างกับการเคี่ยวปกติไหมคะ ถ้าสมมติใช้ไฟสุมแบบนี้
อันนี้เป็นภูมิปัญญาว่าการการดูไฟการอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงไหนที่ยกขึ้นมาแล้วต้องทำให้มันเป็นน้ำตาลเนี่ยเขาใช้ภูมิปัญญา
อืม อ๋อ ค่ะ
อ่าอ่า
เออ
เนี่ยครับ
โอ
นี่กำลัง้นะ
เดือดกำลังเดือดพอดีเลยค่ะดู
อ๋อเนี่ยนะ เกือบได้ที่แล้วครับอืม
อืมแล้วคือหลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลเสร็จเราเราเอาจากน้ำตาลตัวนี้ไปทำน้ำตาลโตนด
อ่า ไม่ใช่เนี่ยคือน้ำตาลโตนดแล้ว
น้ำตาลโตนดแล้วอ๋อ
อ่าเป็นอย่างนี้
คือก็คือนี่พร้อมกินเลยใช่ไหมคะพร้อมพร้อมกินเลยทำขนม
นี่ไงนี่ไงเนี่ยนี่คือกระบอกบอกน้ำตาลใส่ที่จากยอดตาลเพราะน้ำตาลมันก็เทเคี่ยวจนงวด
อืม อ
คือเครื่องงวด
ืมอ๋อค่ะ
แล้วกระบอกนี่คือเอามาลมฟันคือเป็นการพาสเจอไรซ์
หอมจัง
เป็นการฆ่าเชื้อใช่ไหมมันจะมีกลิ่นฝันไฟเวลาเรากินน้ำตาลสดแท้ๆมันจะมีกลิ่นฝันไฟนิดๆ
อืม อืม
อันนี้เป็นการฆ่าเชื้อเห็นไหมอันนี้ความร้อนจะผ่านตรงนี้เขาเรียกเขาเรียกนมนมหนูใช่ไหมเป็นเป็นภูมิปัญญาทั้งหมดแหละของคน
ของคนที่นี่นะคะ
ใช่ อันนี้เขาเรียกเรียกไม้ขนวน
ไม้ขนวนไม้ขนวนไว้ทำอะไรไว้เคี่ยว
อ่า เอาไปคนไว้คน
ไว้เคี่ยวค่ะพี่น้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูโฮมสเตย์กันเลยไหมคะ
ได้ได้เดี๋ยวพอเคี่ยวตาลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูโฮมสเตย์กันนะฮะ
อืมโอ เคค่ะ
อ่าเดี๋ยวโอเคครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะหญิงก็อยู่ที่โฮมสเตย์ค่ะณบ้านไร่สะท้อนเอ่อจังหวัดเพชรบุรีนะคะค่ะและข้างๆหญิงนะคะก็คือพี่ประเสริฐกับพี่เล็กค่ะเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเออแล้วโฮมสเตย์ที่นี่นี่คือเรามีอะไรเป็นพิเศษบ้างคะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวถามพี่ประเสริฐก่อนละกันค่ะ
โอเคครับเอ่อสำหรับโฮมสเตย์ที่นี่นะครับ จริงๆแล้วตอนนี้เรากำลังทำเป็น Home Lodge
อืมค่ะ
ซึ่งหมายว่าว่ามันเป็นที่พักนักเดินทาง
ค่ะ
นะครับ ก็ก็กึ่งรีสอร์ทแหละครับโฮมสเตย์ของเราก็มีอยู่ตอนนี้มีอยู่หกหลัง
อืม
แต่ว่าตอนนี้ให้พักได้ณบัดนี้นะประมาณห้าหลังนะครับ
อืม อืมค่ะแล้วคือที่นี่ก็คือจะมีกิจกรรมอะไรบ้างบ้างคะถ้าสำหรับผู้แขกที่จะมาพัก
อ่า ครับกิจกรรมเบื้องต้นเลยนะครับของเราก็จะมีปั่นจักรยานยามเช้านะครับปั่นจักรยานรอบลำห้วย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไปชมสวนตาลได้ชมทุ่งนาได้
อืม อืม อืมค่ะแล้วนอกจากที่เป็นโฮมสเตย์แบบนี้แล้วเนี่ยคือเรายังมีเป็นโฮมสเตย์แบบทรงไทยด้วยใช่ไหมคะค่ะแล้วคือของโฮมสเตย์ทรงไทยนี่คือไกลจากที่นี่ไหมคะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรไหมคะที่นั่น
นะครับ
เอ่อก็ไม่ไม่ไกลจากที่เท่าไหร่ประมาณสักเอ่อยี่สิบเมตรได้กิจกรรมก็คล้ายๆของพี่ประเสริฐแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยถ้าผู้ที่มาพักเนี่ยสนใจที่จะตักบาตรตอนเช้า
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ก็สามารถเอ่อมาทำได้ถ้าตื่นทัน
อ๋อ <laughs> ค่ะ
แต่กิจกรรมอื่นๆก็คล้ายๆกันนะคะ
แล้วที่นี่คือราคาราคาแต่ละห้องพักมันคิดยังไงบ้างเอ่ยคะของพี่พี่ประเสริฐก่อน
ขออนุญาต ชี้แจงเป็นเป็นรายหัวนะครับ ที่นี่เราจะคิดเป็นรายหัว
ค่ะ อืมค่ะ
คิดหัวละสามร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อคืนนะครับ
อืมต่อคนต่อคืนแล้วคืออาหารเช้ามีให้
ครับ
รวมอาหารเช้า
รวมอาหารเช้า
ตัวอาหารเช้า
ใช่ค่ะ
ด้วยอืมแล้วถ้ามีผู้สนใจมาพักนี่คือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหนช่องทางยังไงบ้างคะ
ใช่ ถ้าถ้าเป็นบ้านพักบ้านซุ้มไม้ไผ่นะครับติดต่อที่
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สอง หก หก แปด
ค่ะ
และอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หก
ค่ะ
สาม หก เก้า แปด สอง ศูนย์ หก ครับผมประเสริฐชิมเพชรนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะแล้วของพี่เล็กล่ะคะ
อ่าของที่เป็นบ้านทรงไทยนะคะติดต่อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สาม สอง ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ประเสริฐกับพี่เล็กมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับครับ
สวัสดีค่ะไปค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำขนมตาลกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำขนมตาลกันค่ะ และข้างๆอีกนะคะ ก็คือพี่สายค่ะ วันนี้พี่สายจะมา <laughs> สวัสดีค่ะพี่สาย เดี๋ยววันนี้พี่สายนะคะ จะมาสอนเราทำขนมตาลกันนะคะ ค่ะ ส่วนผสมนี่คือมีอะไรบ้างคะพี่สาย
อันนี้ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า แล้วก็เนื้อตาล กะทิ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลโตนด แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อย
น้ำตาลโตนดค่ะ
ขั้นตอนการผสม อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าจ้ะ
แป้งข้าวเจ้าตัวแรกก่อน โอเค
ใช่ แล้วก็ใส่กะทิ
ใส่กะทิ
นวดนวดกับข้าวนวดกับแป้ง
หนูเอาลงได้เลยไหมคะ
ได้เลย
โอเค <laughs> แล้วคือต้องนวดก่อนไปเลยเหรอคะ
ใช่นวด ส่วนผสมต่อไปแล้วก็ใช้เนื้อตาล
เป็นเนื้อตาล เราใช้เยอะไหมคะเนื้อตาล
ถ้าแป้งหนึ่งกิโลก็เนื้อตาลครึ่งกิโล
โอเค
ผสมด้วยน้ำตาล
โอเค ผสมน้ำตาลโตนด
น้ำตาลทราย
แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ หอมจังเลยอ่ะ หอมแล้วอ่ะ หลังจากนวดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปหยอด แล้วก็เอาไปนึ่งต่อค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมตาลค่ะ นี่ทำเองกับมือนวดเองกับมืออย่างเดียว <laughs> มาค่ะเดี๋ยวหญิงขอลองชิมหน่อยนะคะพี่สาย อืม อร่อยมากค่ะ ไม่หวานจนเกินไปแล้วคือมันหอมมากค่ะพี่สายนอกจากที่ ตัวลูกตาลเนี่ยสามารถทำมาเป็นขนมหวานได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถทำเป็นของคาวได้อีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะแล้วอย่างเมนูนี้นี่คือเมนูอะไรคะพี่สาย
แกงแกงคั่วหัวตาลจ้ะ
แกงคั่วหัวตาล งั้นวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ ช่วงต่อไปนะคะ เราก็จะไปบินชิมแชร์กันค่ะ ดูซิว่าวันนี้หญิงจะพาทุกท่านเนี่ยไปกินอะไรนะคะ ไปค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ อืมอร่อยมากปลาดุกคือสดมาก เนื้อคือแน่นๆ ไม่ไม่ไม่รุ่ยเลยอะค่ะ
เป็นไงคะ
ไม่มีแป้งเลย
ไม่ใส่แป้งค่ะ
ไม่ไม่มีเลยแบบเป็นเนื้อปลากายล้วนๆเลย
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนี่ก็คือ
อันนี้ ไก่โคะค่ะ
ไก่โคพี่นกแบบทอดไม่เหนียวแล้วคืออร่อยมากกระเทียมแบบอร่อย <laughs>
ช่วงบินชิมแชร์สนับสนุนโดย น้ำปลาร้านัวสี่ภาค คู่ขวัญ คู่ครัว แซ่บนัวทั่วไทย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาชิมของเราแล้วนะคะ <chuckles> เดี๋ยวงั้นพี่นกมีเมนูอะไรมาแนะนำวันนี้บ้างคะ
มีปลาดุกผัดฉ่าทะเลค่ะ
อ่านี่ปลาดุกผัดฉ่าทะเล
แล้วก็ทอดมันปลากรายค่ะ
ทอดมันปลากรายสิ่งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไก่โคะค่ะ
ไก่โคะ
ใช่ค่ะ
ไก่โคะคืออะไรหรอคะ
คือไก่เอามาทอดแล้วก็ปรุงรสค่ะ มี สาม รสอะค่ะ
ไก่แบบอ๋อ เป็นไก่บ้านไหมคะ หรือเป็นไก่ปกติ
ไก่ปกติค่ะ
ไก่ปกติ อืมแล้ว
แล้วก็แกงหัวตาลพื้นบ้านค่ะ
อ๋อ ก็คือแกงเมื่อกี้ที่พี่นกทำให้หญิงดู
อะ ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นอาหารพื้นบ้านของเพชรบุรีค่ะ
งั้นเดี๋ยวหญิงขออนุญาตชิมนะคะพี่นกโอเค
ได้ค่ะ
ขอเริ่มจากเมนูนี้เลย เพราะเพิ่งไปทำมา หืม หอมมากๆเลยค่ะ อืม อร่อยมาก
ร้อน <chuckles>
อืม รอนิดนึงแต่อร่อย เมนูต่อไปนะคะ
ผัดฉ่าปลาดุกทะเล
ผัดฉ่าปลาดุกทะเล โอเค อืม ปลาดุกคือสดมาก เนื้อคือแน่นๆ ไม่ ไม่ ไม่รุ่ยเลยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เผ็ดมากจนเกินไปด้วย
ค่ะ
อร่อยมากค่ะ ขออันต่อไปเลยนะคะ
ทอดมันปลากรายค่ะ
ทอดมันปลากราย อืม
เป็นไงคะ
ไม่มีแป้งเลย
ไม่ใส่แป้งค่ะ
ไม่ ไม่มีเลยแบบเป็นเนื้อปลากรายล้วนๆเลย
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าทานมาก อันนี้อร่อยมาก นุ่มด้วยค่ะ ไม่เหนียวเลยอะ แล้วอันนี้ก็คือ
อันนี้ ไก่โคะค่ะ
ไก่โคะค่ะ อืม พี่นกแบบทอดไม่เหนียวแล้วคืออร่อยมาก กระเทียมแบบอร่อย <chuckles> อร่อยแบบนี้หญิงขออนุญาตแชร์ได้ไหมคะ ถ่ายรูปแล้วแชร์
ได้ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ <chuckles>
แล้วถ้าสมมติจะหญิงหญิงจะ tag location เนี่ย แล้วเวลาคนจะมาหรือติดตามมาอยากอยากจะมาทานที่นี่นี่คือเราต้องติดต่อทางไหน ที่ตั้งอยู่ตรงไหน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
ที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สามสอง
ค่ะ
ค่ะ สี่เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ
แล้วที่ตั้งของครัวกิ่งกาญจน์นี่คืออยู่ตรงไหนคะ
อยู่ติดถนนเพชรเกษมค่ะ เลยโรบินสันมาประมาณ ห้าร้อยเมตรค่ะ
อืม คือหาไม่ยากเลย ก็คืออยู่ริมถนนเลย
ไม่ยากค่ะอยู่ติดถนนเลยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่นกวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ มาดูว่ารายการเราจะพาไปเที่ยวไหนไปกินไหน แล้วก็ไปทำอะไรเชิญชมวีคหน้าได้เลยค่ะ
บินกินเฮ